กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ 25 พี่เอง ไพลินพร้อมแล้วสำหรับการถวายตัวให้แก่สาวหน้าหวานในวันนี้ แต่เสียใจอยู่อย่าง ไพลินไม่ใช่สาวบริสุทธิ์ผุดพอง เธอโดนคนพรากความบริสุทธิ์ไปตั้งแต่ 16 เธอไม่ได้เก็บเอาไว้ให้แม่เลี้ยง ไพลินรู้สึกไม่ดีกับร่างกายของตัวเองสักเท่าไหร่ ถ้าเป็นไปได้ เธอจะเก็บเอาไว้ให้คุณหวานเชยชมแค่คนเดียวเท่านั้น ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา ไพลินไม่เคยนึก ไม่เคยฝัน ไม่เคยคิด ว่าเธอจะได้มาลงเอยกับอีกคนแบบนี้ หากไพลินรู้อนาคตล่วงหน้าแล้วล่ะก็ เธอจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาด เธอจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงคนอื่น ส่วนนายหญิงจะหลีกเลี่ยงให้ถึงที่สุด เพื่อที่ตอนนี้ไพลินจะได้ไม่รู้สึกผิดต่อแม่เลี้ยงคำหวาน แม่เลี้ยงไม่รังเกียจพี่ใช่ไหมคะ คำหวานลุกขึ้นมานั่งในท่าเดิม เธอดึงเอาคนตัวโตกว่า ให้ลุกขึ้นมานั่งปรับความเข้าใจกันอีกรอบ ทำไมถึงถามแบบนั้นล่ะคะ พี่ไม่บริสุทธิ์ พี่ไม่ดีพอสำหรับแม่เลี้ยง คนที่หัวใจพองโตเมื่อกี้ มันห่อเหี่ยวลงแล้ว เมื่อไพลินนึกถึงเรื่องอดีต ซึ่งตัวเองเคยทำ มันไม่น่าให้อภัยเลยสักนิด เธอขี้ขลาด เธอไม่กล้าสารภาพออกไปหรอก ไพลินกลัวแม่เลี้ยงนึกรังเกียจว่าเป็นผู้หญิงสำส่อนแค่ไหน เรื่องนั้นนี่เอง จริงๆถ้าเลือกได้ หวานเองก็อยากให้พี่ไพลินบริสุทธิ์ผุดผ่อง จนกระทั่งมาถึงมือหวานนะคะ แต่พี่ไพลินก็บอกอยู่นี่คะ ว่าโดนบังคับให้ขายตั้งแต่อายุ 16 คนเราน่ะ เลือกเกิดไม่ได้ ถ้ามีทางที่ดีกว่านี้ พี่ไพลินก็คงไม่ทำไม่ใช่หรอคะ พี่ไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอนค่ะ ถ้าพี่ไม่ได้โตมาจากที่นั่น ถ้าพี่มีพ่อแม่ปกติแบบคนอื่น พี่จะเก็บความบริสุทธิ์ให้คุณหวานคนเดียว นั่นไงล่ะคะ พี่ไพลินเลือกไม่ได้ เพราะว่าโดนบังคับ ข้อนี้หวานเข้าใจค่ะ อย่าพูดถึงมันอีกเลยนะคะ หวานไม่อยากให้พี่เก็บเอาเรื่องในอดีตที่ผ่านมา มาคิดให้มันหนักหัว ปล่อยมันไปเถอะนะคะ หวานน่ะ ไม่รังเกียจพี่ไพลินหรอกค่ะ ถ้าแม่เลี้ยงไม่รังเกียจ พี่ก็ค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อยค่ะ ไพลินคลายความกังวลใจลงเล็กน้อย หากเธอจะสารภาพทุกอย่าง ทุกความจริงออกไปตอนนี้ มันจะดีหรือเปล่านะ ไพลินอยากเปิดอก เปิดใจคุยกับอีกคนให้รู้เรื่อง ถ้าแม่เลี้ยงมารู้ทีหลัง เขาจะโกรธกันหรือเปล่านะ เอาละค่ะ หวานต่อได้หรือยังคะ คำหวานผลักคนตัวสูงให้ล้มลงไปที่เตียงอีกรอบ เธอขึ้นคล่อมเขาเหมือนเดิมแล้วไพลินได้ตาโอนอ่อน ก่อนที่จะปลอบใจตัวเองว่า เธอจะสารภาพทุกอย่างออกไปทีหลัง วันนี้ขอมีความสุขกับแม่เลี้ยงหน้าหวานซะก่อน สาวหน้าหวานใช้ฝ่ามือเรียวลูบไหลใบหน้าเนียนสวยของคนที่อยู่ข้างล่าง คำหวานเคยฉวยโอกาสจับมาจูบแล้ว แล้วก็ยัง จูบ ลูบ คลำ เธอยังทำแบบนี้บ่อยๆ ไม่ว่าเมื่อก่อนพี่ไพลินจะผ่านใครมาบ้าง หวานไม่สนใจหรอกค่ะ แต่ตอนเนี้ยพี่ไพลินเป็นของหวานแล้ว อย่านอกใจ แล้วก็อย่านอกกายหวานนะคะ คำหวานเอานิ้วมาจิ้มไปที่จมูก ซึ่งมันโด่งเรียวและได้รูปของไพลิน ตั้งแต่นี้ต่อไป พี่จะไม่นอกกายแม่เลี้ยงค่ะ ส่วนนอกใจ พี่ไม่เคยนึกรักใครเหมือนแม่เลี้ยงมาก่อนในชีวิต ค่ะ คำหวานหยุดบทสนทนา เธอก้มลงไปจุมพิษปากอวบอิ่ม ไม่ต้องถามว่าเธอรู้เรื่องพวกนี้มาจากไหนหรอก คำหวานคนนี้เป็นเพื่อนสนิทของยายลินดาคนหื่น แน่นอนว่าเธอมีทั้งวิดีโอเทป หนังสือแนวอีโรติก ซึ่งแม่เพื่อนคนดีนั้นมอบให้มาอย่างเต็มใจ ลินดาบอกว่าถ้าวันหนึ่งพี่คำหวานต้องอยู่ข้างบนแล้วล่ะก็จะได้ไม่ต้องอับอายขายขี้หน้าเขา คิดมาแล้วก็นึกอายในสิ่งที่ตัวเองทำลงไป คำหวานก็เลยศึกษาเอาไว้จริงๆนั่นแหละ พอคืนวันศุกร์และเสาร์ คำหวานจะนั่งกินป๊อปคอร์นถังใหญ่ เอาผ้าห่มคลุมหัว แล้วก็ปิดตาเหลือข้างเดียว ดูหนังหญิงรักหญิงไป 2-3 ชั่วโมงเชียวนะ คิดแล้วคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ทว่าดูมาอย่างช่ำชอง ก็เริ่มลงมือ จุมพิษคนที่อยู่ข้างล่าง การที่มีอะไรกับแม่เลี้ยงนั้น มันช่างแสนรันจวนใจ แต่ไม่ใช่ว่ามีแต่ความใกล้หรอก มันส่งผลต่อหัวใจของไพลินด้วย ไม่ว่ากับใครก็ไม่สู้คนที่เธอนั่งตักอยู่นี้ ไพลินผละริมฝีปากออกมา จุมพิษลงไปที่พวงแก้มแดงๆของคนที่เสื้อผ้าอยู่ครบ โดยที่ไพลินก็เห็นว่าปมผ้าถุงของแม่เลี้ยงจะหลุดรุ่ยอยู่รอมร่อ พี่รักแม่เลี้ยงมากนะคะ พี่เป็นเมียแม่เลี้ยงแล้วนะ รับผิดชอบพี่ด้วย ไพลินบอกหลังจากที่จุมพิษแก้มของคำหวาน แล้วก็ลุกออกมาจากตัก ไพลินตัวใหญ่ กลัวคนตัวเล็กจะหนัก เมื่อลุกออกมาได้แล้ว ไพลินก็ก้าวขาลงจากเตียง เธอหวังจะไปชำระล้างตัวเองให้สะอาด จะได้รีบกลับมานอนกอดสุดที่รัก เป็นคำหวานที่ลุกขึ้น เธอดันตัวเองไปกอดเขาจากทางด้านหลัง พี่ไพลินเป็นของหวานคนเดียวนะคะ จากแต่ก่อนที่ขี้หึงขี้หวงขั้นสุด พอได้อีกคนแล้ว จากที่คิดว่าจะเพลาๆ ความขั้นสุดของเธอนั้น มันกลายเป็นคำหวานน่าจะขี้หึงขี้หวงกว่าเดิมซะอีก พี่เป็นของคุณหวานมาตลอดค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่มอบความสุขให้พี่เมื่อกี้ ไพลินกระชับเอามือของคนที่กอดเอาไว้แน่น เธอเอี้ยวหน้ามารับจุมพิษที่แก้มนวลขาวของคนอีกคน แล้วจะไปไหนคะ เห็นจะลุกจากเตียง จะหนีหวานไปไหนคะ คำหวานหอมแก้มเขากลับ เธอไม่ยอมเสียเปรียบหรอก แล้วแก้มอมชมพูก็หอมเหลือเกิน เธอนึกไปถึงภาพที่แสนยั่วยวนเมื่อสักครู่นี้ ไปเข้าห้องน้ำค่ะ ถ้าอย่างนั้นต้องรีบไปรีบมานะคะ หวานคิดถึง คำหวานหอมแก้มอีกข้าง จากนั้นก็ปล่อยมือของเขา ปล่อยคนตัวขาวเดินเข้าไปในห้องน้ำ คำหวานเอาเสื้อผ้าของพี่ไพลินมาพับไว้ให้บนเตียง แล้วคำหวานก็ยกมือขึ้นมาสูดดม นิ้วมือที่ติดกลิ่นของอีกคนอยู่ นี่เธอจะกินมันเข้าไปหรือเปล่านะ แต่มันก็แค่ความคิด คำหวานน่ะ ไม่ได้เป็นคนหื่นกามอะไรนักหนานี่ ครู่หนึ่งไพลินเดินออกมาจากห้อง เห็นเสื้อผ้าที่คำหวานพับเอาไว้ให้แล้ว ก่อนจะโดนสั่งห้ามว่า ยังไม่ต้องใส่อะไรหรอก พี่ไพลินคะ ไม่ต้องใส่หรอกนะคะ หวานอยากกอดแบบไม่มีอะไรมาขวางกั้น ได้ค่ะแม่เลี้ยง ไพลินรับคำคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้หื่นกามแต่อย่างใด เธอเอาเสื้อผ้าไปวางบนโต๊ะ เดินไปปิดไฟ จากนั้นก็ขึ้นเตียงนอนกับเจ้าของหัวใจตัวเอง กอดหวานหน่อยได้ไหมคะ คนตัวเล็กหันมาขอร้อง ยอมให้สาวตัวโตกอดตัวเองก่อน ไพลินสอดมือเข้าไปใต้หมอนของอีกคน แล้วข้างที่เหลือก็กอดสาวตัวเล็กจากทางด้านหลัง ไพลินมีความสุขที่สุดในโลก มาถึงวันนี้ได้ เพราะโชคชะตาส่งสาวหน้าหวานมาให้กันจริงๆ จากที่คิดว่าจะไม่ได้พานพบหน้า ก็กลายเป็นว่าได้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้ว และดูเหมือนว่าตอนนี้เราทั้งสองจะได้ลงเอยครองคู่กัน แม่เลี้ยงจะไม่ทิ้งพี่จริงๆใช่ไหมคะ ไพลินกระชับอ้อมกอดให้แน่นขึ้น เมื่อพูดถึงเรื่องที่กลัวหนักหนา หวานจะไม่ทิ้งพี่ไพลินหรอกค่ะ แค่อย่าทำตัวไม่ดีก็พอ อยู่กันไปเรื่อยๆแบบนี้จนแก่เฒ่า กลายเป็นยายแก่สองคนดีไหมคะ สาวตัวเล็กกระชับมือที่อีกคนเลื่อนมากอดตรงเอวคอด คำหวานมีความสุขมาก เพราะได้อีกคนมานอนกอดบนเตียงแบบนี้ ค่ะแม่เลี้ยง อยู่กันไปจนแก่เฒ่า เป็นยายแก่ๆสองคนเลยนะคะ ว่าแต่ถ้าอยากได้พี่สักรอบไหวไหม พี่ไหวนะ พอกอดแล้ว อารมณ์บางอย่างมันก็ปะทุขึ้นอีก เมื่อไหร่แม่เลี้ยงจะหมดประจำเดือนหน้า ไพลินก็อยากสัมผัสอีกคนบ้างนี่ พอแล้วค่ะคนบ้า หวานไม่ได้หื่นขนาดนั้นสักหน่อย คำหวานพูดไม่เต็มคำนักเธอตีมือคนที่กอดเธอเบาๆแล้วไม่นานนักคำหวานกับไพลินก็พากันหลับไหลอยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน ในที่สุดคนทั้งสองก็ได้ครองคู่อยู่กินกันโดยสมบูรณ์แล้ว ตีสี่คำหวานรู้สึกตัวตื่นวันนี้ต้องตื่นเช้ากว่าทุกวันเนื่องจากต้องไปทำอาหารหม้อใหญ่เพื่อนำไปถวายพระที่วัด ตื่นได้แล้วค่ะพี่ไพลินปวดแขนหรือเปล่าคะ คำหวานนึกห่วงแขนเรียวๆของเขาบอกให้นอนกอดก็กอดทั้งคืนไม่พลิกเธอหนีไปไหนซะด้วยซ้ำมีแต่คำหวานนี่แหละที่พลิกหน้าหันหลังมาให้อีกคนอยู่นั่น ถึงเวลาแล้วเหรอคะ ไพลินลืมตาตื่นเพราะมีเสียงหวานๆมากระซิบปลุกกันแต่เช้าพอนึกถึงเรื่องเมื่อคืนก็ช่างน่ายินดีนักไพลินจะได้ครองคู่กับแม่เลี้ยงอยู่กินด้วยกันไม่นึกเลยว่าจะมีวันนี้ลูกกำพร้าแบบเธอเนี่ยนะ อดีตโสเภณีของนายหญิงอีกทั้งยังเคยทำงานไม่ค่อยดีมาก่อนตอนนี้ไพลินมีชีวิตใหม่แล้วมีครอบครัวอยู่กับคนที่เธอรักและเราจะอยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่า คำหวานกอดมือไปตามเอวคอดก่อนจะเลื่อนขึ้นไปหาสะโพกของอีกฝ่าย สัมผัสกายเรียบลื่นของอีกฝ่ายนั้นมันทำให้เธอรู้สึกเพลิดเพลินดีจังเลยนี่สินะสัมผัสจากผู้หญิงมันอ่อนนุ่มหวานละมุนมันเป็นแบบนี้นี่เอง แม่เลี้ยงกำลังทำให้พี่ขนลุก เราก็มีอารมณ์อยู่นะคะ ไพลินหน้าแดงเธอโดนคำหวานฉวยโอกาส แม่เลี้ยงขี้แกล้งเล่นเอามือลูบไปแบบนี้หวังว่าวันนี้คงไม่ได้ไปทำอะไรกันพอดีนั่นล่ะ ด้านคำหวานนั้นเธอรีบละมือออกเห็นด้วยกับคำพูดของคนที่โดนสัมผัส คำหวานยื่นหน้าไปจูบริมฝีปากอวบอิ่มนั้นจากนั้นเธอก็ลุกขึ้นไปอาบน้ำ ด้านไพลินเธอลุกขึ้นตามไปเข้าห้องน้ำกับอีกคนด้วย แล้วเสียงหัวเราะหยอกเย้าก็ดังออกมาจากห้องน้ำเป็นระยะ ก่อนที่คนทั้งคู่จะช่วยกันเข้าไปในครัวต่อ เช้านี้สองสาวพากันมาวัดทำอาหารเป็นข้าวกับแกงหม้อใหญ่มาถวายพระท่านตั้งใจเอาไว้ว่าจะมาทำทุกวันตลอดเดือนนี้ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กำนันคำดีเราก็ถือเป็นการฉลองการตกลงอยู่ร่วมเรียงเคียงหมอนของสองสาวอีก ไพลินเดินตามแม่เลี้ยงไปทุกแห่งพอออกมานอกบ้านเธอทำตัวเสมือนผู้ช่วยหรือไม่ก็เลขาบางทีก็เป็นคนขับรถให้เจ้านายของหัวใจตัวเองไพลินไม่เคยรังเกียจรังงอนเธอรู้ดีว่าสังคมที่นี่เป็นแบบไหนแต่เชื่อเถอะสักวันสังคมไทยมันจะเปิดกว้างขึ้นและไพลินกับคำหวานจะได้อยู่กินกันอย่างเปิดเผย อิ่มไหมคะ สาวตัวเล็กถามคนขับรถ วันนี้พวกเธอพากันทานข้าวที่วัด หลังจากที่รับพรเรียบร้อยแล้ว อิ่มกายอิ่มใจ ไม่มีใครเกินพี่หรอกค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่เขินหวานแล้วหรอคะ แต่ก่อนเห็นบิดไปบิดมาเวลาหยอด เดี๋ยวนี้กลายเป็นคนหยอดซะเองแล้ว นึกขำคนหน้าคม แต่ก่อนเขาเขินเธอจะเป็นจะตาย เวลาที่เธอหยอกเย้าทำทีจีบ เขินอยู่ค่ะ แต่พี่ก็รักของพี่นี่คะ พี่รักแม่เลี้ยงมากรู้หรือเปล่าคะ รักมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ คนเสียตัวเมื่อคืนหันหน้ามาตอบเจ้าของหัวใจ คนบ้า ว่าแต่เมื่อคืนเหนื่อยไหมคะ แล้วคืนเนี้ย หวานจะได้อีกหรือเปล่า สาวหน้าหวานทำตาเจ้าชู้ใส่ ก่อนจะเล่นพวงแก้มนุ่มเนียนหน้าสัมผัส เพราะหมั่นเคี้ยวเหลือเกิน คนขับรถส่วนตัวของเธอเนี่ย เป็นได้ทุกอย่างให้เธอจริงๆนะ แล้วแต่แม่เลี้ยงเลยค่ะ พี่ได้หมด จะกี่รอบก็ได้ พี่เองก็อยากได้เหมือนกันนะ กลับไปถึงนี่ได้เลยไหมคะ มันคลั่นเนื้อคลั่นตัวจริงๆนะ คนหื่นกามหันมาบอกคำหวาน ไพลินรักแม่เลี้ยง อยากจะมีอะไรกับแม่เลี้ยงไปทุกวัน ก็มันเป็นช่วงข้าวใหม่ปลามันนี่ แต่ไม่หรอก สำหรับไพลินนะการได้รักและอยู่กับแม่เลี้ยงในทุกๆวัน มันคือวันที่ดีที่สุด แต่มาคิดอีกที ไปถึงบ้านก็อยากได้อีกสักรอบเหมือนกันนะ พี่ไพลิน คนหื่น คำหวานตราหน้าเขา แต่ตัวเองน่ะ หื่น หืน หื่น ยิ่งกว่าหื่นซะอีก เธอหันกลับมานั่งประจำที่ของตัวเอง คำหวานชมวิวสองข้างทางไปก่อน ระหว่างระยะทางที่กลับไปที่บ้าน เอ๊ะ อันนี้โฉนดที่แปลงไหนกันนะ ทำไมคุณพ่อไม่เห็นเคยพูดถึงเลยล่ะ พอกลับมาถึงบ้านแล้ว คำหวานก็รื้อเก็บของของกำนันคำดี ก่อนที่เธอจะพบเข้ากับโฉนดแปลกหน้าที่ไม่คุ้น ไพลินที่มาช่วยก็เดินมาดู ก่อนจะอาสาพาสาวหน้าหวาน ออกไปดูที่ทางให้หายสงสัย ว่าเจ้าที่แผ่นนี้แท้จริงมันตั้งอยู่ที่ไหนกันนะ คนทั้งคู่ขับรถออกมาอีกครั้งในตอนเที่ยง ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงก็มาถึง คำหวานแทบอยากให้พี่ไพลินเลี้ยวรถกลับ เพราะมันเปลี่ยว และที่แห่งนี้ก็ไม่มีคนพลุกพล่าน แม้กระทั่งรถสัญจรไปมาก็ไม่มีสักคัน จนกระทั่งมาถึงจนได้ เบื้องหน้าของเธอนี้ เป็นบ้านชั้นเดียวขนาดไม่ใหญ่มาก มันตั้งอยู่ท่ามกลางป่าเขา ด้านหลังเป็นลำธาร ลึกเข้ามาจากถนนราวๆ10 กว่ากิโลเมตร คำหวานคิดว่า คนบ้าที่ไหนกัน ทำไมมาสร้างบ้านอยู่กลางป่าเปลี่ยวแบบนี้ คนแบบไหนถึงกล้ามาอยู่ที่นี่ น่ากลัวทั้งสิงสาราสัตว์ อีกทั้งตอนกลางคืนน่ะ อาจจะมีสิ่งที่มองไม่เห็นอีกเยอะแยะ แม่เลี้ยงไม่ลงมาหรอคะ ไพลินเอารถเข้ามาจอดในบริเวณบ้านก่อนจะเดินมาเปิดประตูให้เจ้านายของหัวใจ คำหวานจำใจต้องลงจากรถรู้สึกว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยเอาซะเลยขนาดเป็นตอนกลางวันมันยังเงียบแล้ววังเวงและดูน่ากลัวเต็มไปหมด อูหวานกลัวจังเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะพี่อยู่นี่ทั้งคน ไพลินพาสาวหน้าหวานเดินไปที่ท้ายรถพอเปิดกระโปรงรถออกไพลินก็หยิบปืนมาตรวจดูกระสุนจากนั้นก็เหน็บปืนใส่กางเกงตัวเองจากนั้นไพลินก็นำดาบอันใหญ่ซึ่งเธอพกไปไหนมาไหนด้วยออกมาที่นี่มีหญ้ารกครึ้มมากไพลินต้องการเอาดาบมาถางหญ้าทำเป็นทางเดินให้แม่เลี้ยงเดินไปได้ เมื่อไพลินเดินไปถางหญ้าให้เป็นทางมันก็ใช้เวลาไม่เกิน5 นาทีหรอกจากนั้นเธอก็กลับมาหาคนสวยของตัวเอง ตายจริงดาบเล่มใหญ่เอามาจากไหนกันคะ คำหวานตกใจเพราะเห็นสาวหน้าคมเดินถือดาบมาหา อ๋อ พี่ซื้อเอาไว้พกนะคะว่างๆก็เอามาฟันต้นกล้วยเล่นๆไม่มีอะไรหรอก ไพลินแซงยิ้มทำทีกลบเกลื่อนไม่อยากให้รู้ว่าตัวเองมีวิชาโจรต่างๆติดอยู่กับตัวเยอะเอาไว้สักวันหนึ่งถ้าถึงเวลาไพลินจะบอกแก่คำหวานเองนั่นล่ะ ไปสำรวจกันนะคะมาจับมือพี่เอาไว้ ไพลินเดินไปจับมือเอาสาวหน้าหวานพาคำหวานไปสำรวจพื้นที่บริเวณบ้าน ที่นี่อุดมสมบูรณ์เหมือนอยู่ในป่าไม่มีผิด คนก็ช่างมาอาศัยอยู่ที่นี่ได้แต่คนที่มาอยู่จะต้องมีของดีพอตัวเหมือนกันนะ ถ้าสมมุติเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาไพลินรู้แล้วว่าจะพาแม่เลี้ยงมาหลบอยู่ที่ไหนก็ที่นี่มันเปลี่ยวจนไม่มีใครกล้าเข้ามาเลยและมันยังดูวังเวงน่ากลัวอีก ในบ้านสภาพยังพอใช้ได้หากแต่ถ้าจะมาอยู่ก็คงต้องซ่อมแซมอีกสักหน่อย หลังคานั่นถ้าฝนตกก็คงจะเปียกฝาบ้านเริ่มจะมีปลวกขึ้นแล้วส่วนพื้นบ้านก็ยังดูใช้งานได้อยู่ข้างนอกเป็นหญ้ารกขึ้นเต็มไปหมดถ้าจะมาอยู่อาศัยก็ต้องแผ้วถางให้หมดซะก่อน หลังบ้านมีลำธารน้ำใสให้ความชุ่มชื่นเป็นอย่างยิ่งหมู่ปลาพากันแหวกว่ายไปมาแถมมันยังไม่กลัวคนอีกคงเพราะไม่ค่อยได้เจอมนุษย์เข้ามานั่นแหละ พอมองไปสุดลูกหูลูกตาแล้วก็พบแต่เนินหญ้าแล้วก็ป่าไม้รกครึ้ม กลับกันเถอะนะคะ ไม่นั่งเล่นสักพักหรอคะดูสิอากาศดีออก ไพลินอยากเดินสำรวจอะไรนิดหน่อยแต่ดูเหมือนแม่เลี้ยงจะคิดตรงกันข้าม กลับเถอะนะคะหวานกลัว สาวหน้าหวานกระชับแขนให้แน่นขึ้นบอกอีกฝ่ายว่าเธอกลัวจริงๆและไม่อยากเสียเวลาอยู่ที่นี่นานเกินไปนัก ก็ได้ค่ะปะพี่พากลับเลยนะคะคุณดี สาวหน้าคมเดินไปส่งคำหวานประจำที่นั่งก่อนจะเอาของไปเก็บที่ท้ายรถจากนั้นก็ขับรถออกไปจากที่นี่ หวานจะไม่มาที่นี่อีกแล้วน่ากลัวมากอยู่แล้วรู้สึกอึดอัด หวานหายใจไม่ออก ออกมาถนนใหญ่ได้ ขนของคำหวานก็ค่อยหายลุกความรู้สึกค่อยกลับมาเป็นปกติหน่อย กว่าไพลินจะพาคำหวานกลับมาถึงบ้านมันก็เป็นเวลามืดค่ำซะแล้วเธอเห็นความผิดปกติของบ้านไพลินตัดสินใจจอดรถให้ห่างตัวบ้านไปราว50 เมตรสั่งให้สาวหน้าหวานหมอบลงต่ำสัญชาตญาณนักสู้ของไพลินนั้นมันเริ่มกลับมาทำงานอีกครั้ง คุณหวานคะ นายหญิงตามมาหมอบลงไปก่อนนะคะ ทันทีที่รถยนต์เริ่มถอยกลับ ล้อรถที่ขับอยู่ก็โดนยิงมาจากที่ไหนสักแห่งรถยนต์เสียหลักก่อนที่จะพุ่งลงข้างทาง คำหวานหัวขมำเธอเอาหน้าผากไปชนกับแผงคอนโซลรถคำหวานตกใจจนทำอะไรไม่ถูกนายหญิงคนนั้นของพี่ไพลินตามมาแล้วแสดงว่าตอนนี้เธอทั้งคู่ไม่ปลอดภัยแล้วล่ะ สองข้างทางของถนนเต็มไปด้วยชายในชุดดำพวกเขาเดินมามากกว่า30คนซะอีกในมือของพวกเขามีอาวุธปืนสีดำมาเมื่อมไพลินรู้ได้ในทันทีว่า เธอสู้ไม่ได้หรอก แต่ไม่ว่าจะยังไงซะแม่เลี้ยงคำหวานจะต้องมีชีวิตรอดปลอดภัยส่วนไพลินเธอน่าจะหมดบุญวาสนาที่จะได้ครองคู่และมีชีวิตอยู่กับอีกคนไปจนแก่เฒ่า คำสัญญาที่เคยบอกกับคำหวานไว้ดูท่าจะไม่มีอีกแล้วล่ะ พี่รักแม่เลี้ยงนะคะ ขอโทษที่พามาเจอเรื่องซวยแบบนี้ ไพลินร้องไห้รู้ชะตาตัวเองดีเธอหนีไม่พ้นเงื้อมือของนายหญิงซะแล้วล่ะ เธอชะล่าใจเกินไปเธอไม่รอบคอบนึกว่าตัวเองหนีมาพ้นแล้วอีกทั้งคิดว่าเธอคงไม่สำคัญกับนายหญิงขนาดนั้น เธอกำลังมีความสุขเธอจึงขาดสติพลั้งเผลอไม่ระมัดระวังตัวเท่าไหร่ นี่คือการเสี่ยงชีวิตแม่เลี้ยงเอามาทิ้งไปด้วยเธอมันโง่บัดซบชัดๆอย่าร้องเลยนะคะ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด คำหวานมีสติมากกว่าที่คิดเธอหันหน้ามากอดไพลินเอาไว้ลูบหลังปลอบใจเขาเป็นไงเป็นกันบางทีเงินเก็บที่เราสองคนมีนั้นเธออาจจะเอาไปไถ่ตัวพี่ไพลินให้เป็นอิสระจากผู้หญิงคนนั้นได้ ไม่เป็นไรนะคะหวานจะไม่ทิ้งพี่ไพลินไปไหน คำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้คำหวานยังจำมั่นเธอจะไม่มีวันลืมหรอก ไพลินพาน้องหวานลงจากรถได้แล้วนายหญิงรออยู่ในบ้าน จินเคาะกระจกบอกคนทั้งสองในรถ จินคือคนที่ยิงยางล้อรถของคนทั้งคู่วันนี้นายหญิงเรียกจินมาด้วยหลังจากทราบข่าวจินเองก็ตกใจอยู่ไม่น้อยแต่ จินก็ไม่รู้จะช่วยน้องคนนี้ยังไงดี ไพลินจำใจต้องจูงมือสาวหน้าหวานเข้ามาในบ้านเธอได้เจอกับผู้หญิงที่ชาตินี้ไม่คิดอยากจะเจอหน้าเลยสักนิด ลูกน้องขนกันมาเกือบครึ่งร้อยพวกมันยืนเต็มไปในบ้านทั้งๆอยู่บริเวณรายรอบอีกถ้าแค่10 คนก็พอฮึดสู้ไว้แต่นี่ขนกันมาเป็นกองทัพไพลินจนใจจะต่อสู้แล้วล่ะ นั่งสิสุดที่รักของแม่ อินทุออนสวมชุดกี่เพ้าสีดำหล่อนนั่งเด่นเป็นสง่าอยู่ใจกลางบ้านสีหน้านายหญิงเรียบนิ่งไม่แสดงอารมณ์ใดๆทั้งสิ้น อินทุออนมารอผัวของตัวเองกับชู้ตั้งแต่เวลาบ่ายแล้ว กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ